สวัสดีครับ คุณจ๋อ แล้วก็ตุ่นนะฮะ เรามาเปิด สภาโก๋แก่คุยกันหน่อย <laughs> สภาโก๋แก่ ก็ อ่าอย่างที่ได้คุยกับตุ่น นะฮะ ตุ่นก็ อ่าเสนอเพลงใหม่ที่แต่ง ผม เสนอว่าเราน่าจะทำ อี พี นะฮะ อี พี อี พี แรกก็เป็นแบบแต่งแต่งเองนะ สักสี่เพลงนะ เสร็จแล้ว อี พี สองเราก็ลองตลาดดูว่า อ่าเป็นดนตรีแนว อ่า มันเป็นแนว ที่มันเหมือนหนังสือที่เขาแปลเขาแปลออกมาแล้ว แล้วเขาก็ มาเขียนใหม่ ในมุมมองเขา หรือ หรือนวนิยายซื้อพล็อตเรื่องมานะครับแล้วไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ในมุมมองเขาอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน เหมือนเราเอาเพลงฮิตนะฮะ แล้วเราก็ มา วิเคราะห์นะฮะ อ่าแล้วก็ มีมีมุมมองของเราที่จะเสนอใหม่นั่นเองเพราะนั้นเราก็ตีความออกมาเป็นแบบ มุมมองของเราเราจำเป็นต้องตีความจะแปลตรงๆไม่ได้ ถ้าแปลตรงๆแล้วมันไม่ลงมันจะไม่ลงสัมผัส อ่า คือคือแปลมันก็คือแปล มันมันมีทั่วไปแล้วการแปลเพลง แต่ว่าการที่ ตีความที่แปลออกมาให้ให้ได้มิติอีกมิติหนึ่ง มุมมองหนึ่งอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เราจะ สร้างขึ้นใหม่เป็นเป็นแนวทางใหม่ เพราะฉะนั้น อี พี สองนี้ก็จะเสนอเป็น เพลงตีความอะนะเพลงฮิตที่เราเอามาจับมาตีความใหม่ในมุมมอง ของเราเองอ่าอย่างเงี้ยก็ ผมก็ลองเสนอดู ตอนแรกว่าจะช่วย ช่วยตุ่นร้องพักให้ตุ่นได้ มีช่วงพักบ้าง มีช่วงเบรกบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็เสนอว่าจะร้องเองแล้วก็ ก็เห็นว่าเอ๊ะมันก็เป็นอีกแนวหนึ่งได้นะ <laughs> ก็ก็ก็ลองก็ลองเสนอดูว่าเออ อี พี สองเราก็มาทำเป็นเพลง แบบตีตีความในอีกมุมมองหนึ่งของเรา นะ เหมือนหนังสือแปลมันก็มีออกมาในมุมมองของคนเขียนอย่างเงี้ย นะหนังก็เหมือนกันมันก็สร้างในมุมมองของผู้สร้าง เหมือนกันเพลงแล้วก็หยิบเพลงฮิตเอามา มา remap ใช่ไหมหรือรีมิกก็ไม่ใช่รีมิก เราก็มาทำในมุมมองของเราเราก็ลองดูลองตลาดดู ส่วน อี พี สามนี่ก็ ลองเพลงบรรเลงดูนะก็ลองเป็นเพลงบรรเลงนะ ก็เล่นไปตามลีลาสนุกสนานของเรานะเพลงบรรเลง แต่แต่งเองก็ได้นะ ส่วนเพลงที่สี่นี่ อี พี ที่สี่นี่ก็อะไรก็ได้เราลองคิดกันดูนะลองเสนอกันดูที่ อี พี ที่สี่ ผมก็เสนอสักสาม อี พี นี้ดูว่า เราก็ควรจะลองทำลองตลาดดูลองดู แต่ลองครั้งแรกเนี่ยหมายถึงว่าอัลบั้มชุดแรก สี่ อี พี เนี่ย นะสมมติปีหนึ่งเราออก สี่ อี พี เลย <laughs> นะ หรืออัลบั้มหนึ่งหรือสองปีก็ได้ สี่ อี พี นะ แต่ว่ามันน่าจะทดลองเยอะๆหน่อยสักปีหนึ่ง สี่ อี พี เลยก็สิบสองเพลงก็เหมือนอัลบั้มหนึ่ง นะดูว่าตลาดเป็นไง แล้วมันก็สัก สองสามครั้งอะนะกว่าจะ คนเข้าใจ อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลา นะ ผมว่าสักเราทำไปเรื่อยๆอายุก็มากแล้วไม่มีอะไรจะทำก็ทำกันไปเรื่อยๆทำมาสัก สักสองสามปีน่าจะรู้เรื่องนะคงจะเห็นภาพอะไรบ้างมีผลงานบ้างอะไรเงี้ยนะก็ทำกัน สนุกสนุก ทำกันแบบสร้างสรรค์ตามภาษาโกแก่นะ <laughs> ก็ยินดีได้ จะได้ร่วมงาน สร้างสรรค์ ในวัยโกแก่กันนะไอ้ส่วนชื่อโกแก่นี่ก็ผมว่า มันไม่ชื่อที่ขายได้นะเพราะว่าขนมเนี่ยมันที่รู้จักกันอยู่แล้ว นะแล้วคนก็ ถ้ามันมีตัวตนจริงๆเออมีโกแก่มาเล่นดนตรีจริงๆอืมคนมันก็ต้องอยากดูนะครับอยากเห็นใช่ไหม เราก็ไปคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยนะ เราจะนำเสนอในมุมมอง ต่างๆตาม อี พี ที่เรามีเนี่ยแหละอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้เพลงที่ให้กำลังใจอย่างที่ผมทำออกมาเนี่ยมันก็ เราไปให้พวก องค์กรต่างๆนะ เราลองเจาะพวกองค์กรต่างๆนะเพลงให้กำลังใจอย่างเงี้ย นะ เพราะองค์กรต่างๆมันจะต้องมีงานอีเวนต์อยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้เรามีมีงานไปโชว์ตลอด นะ สมก็เป็นโกแก่ ที่ ขนมมันก็มีขายอยู่ตลอดเวลา มันก็ควรจะมีดนตรีโกแก่ที่ มีงานอยู่ตลอดเวลาตามอีเวนต์ต่างๆนะก็ไปเกาะกลุ่มงานอีเวนต์เหตุการณ์บ้านเมือง เหตุการณ์ เศรษฐกิจโลกเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยสะท้อนเศรษฐกิจโลก นะครับ แล้วก็ การเงินใหม่อะไรเงี้ยเราก็ เป็นแนวล้อเลียนด้วย นะ ก็อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ลอง ต้องลองกันนะลองทำกันดูนะก็นี่คือตัวอย่าง มาเสนอกรอบที่ที่เราควรจะ มีวางวางเอาไว้ก็เลยมาเสนอสภาโกแก่ <laughs> ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เออ เป็นยังไง มันก็ต้องลองนะลองไปก่อนนะโอเคอ่ะวันนี้ มาเสนอ ประเด็นเพียงเท่านี้ครับอ่าโอเคครับ